แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมซันเดย์ครับนายเอกภัทร เจ๊หนูด้วงครับตำแหน่งแบ็คขวา
ผมนายอนันชัยเทพสุดีครับ ชื่อเล่นชื่อนายครับ
ความรู้สึกที่ได้ลงสนามวันนี้ครับ
ครับก็เป็น เกมแรกเอ่อ ที่สตาร์ทตัวแรกเลยครับเยือนลำปางก็ พยายามเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับพยายามทำให้เต็มที่ในหลายจังหวะ ก็แต่ลำปางก็มาดีด้วยครับเราก็เต็มที่แล้วครับ
ครับของผมก็เป็นเกมแรกในการเล่นบอลอาชีพครับแล้วก็เป็นเกมแรกที่ได้ลงสิบเอ็ดตัวจริงลงเต็มเกมครับก็ ขอบคุณโค้ชดินที่ให้โอกาส
ส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้างเรา
ก็รู้สึก ดีใจครับแต่ก็ ไม่ค่อยพอใจผลงานครับเพราะพวกพี่ๆเขาก็สู้กันเต็มที่แล้ว
วันนี้ครับ ทีมของเราเล่นเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างทีมภายในทีมของเรารวมถึงพี่ๆทุกคนด้วย
ครับก็ทุกคนก็ เล่นได้ตามแทคนิคช่วงแรกก็เราพยายามสู้กับลำปาง อย่างดีครับก็มีจังหวะที่สลับกันแลกสลับกันเข้าทำแต่ว่า เนื่องด้วยตอนท้ายเราน่าจะเรื่องสมรรถภาพน่าจะน้อยน้อยกว่าเขาเลยเลยเลยเสียประตูช่วงท้าย
ก็เป็นเป็นเกมที่สนุกครับพวกพี่ๆเขาก็ช่วยกันเต็มที่ครับและตัวเปลี่ยนเราก็มีน้อยครับก็ทุกคนก็ พยายามทำเพื่อทีมครับ แต่ก็ผลก็ออกมาเป็นอย่างนี้
ผลงานส่วนตัวของเราครับ พอพอใจแค่ไหน
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับก็จะพัฒนา ไปเรื่อยๆครับ
ซันเดย์ครับเหมือนกันครับผลงานส่วนตัว
ผลงานส่วนตัวก็ต้องต้องกลับไปพัฒนาครับเพราะว่า ยังมีหลายจังหวะที่รุ่นพี่มีมีมีความเก่ามีประสบการณ์มากกว่าก็พยายามเรียนรู้เก็บเกี่ยวจาก แมตช์การแข่งขันแล้วก็เก็บเกี่ยวจากรุ่นพี่ในทีมไปเรื่อยๆครับ
อ่ะขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์ที่นี่และทางบ้านด้วยครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆบอลทุกคนครับที่มาเชียร์ที่สนามและที่ดูไลฟ์สดนะครับ
อ่ะซันเดย์ด้วยครับ
พวกผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับขอบคุณกองเชียร์ที่รับชมจาก ทางไลฟ์ที่อยู่ SAMUTPRAKAN แล้วก็ที่มาเชียร์ถึงสนามลำปางครับ ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวนัดหน้าเจอกระบี่พวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ